ตลาดราชบูรณะ โดยเราจะทำการยกเว้นค่าเช่าตั้งแต่เดือนมีนาไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจนกว่าสถานการณ์จะกลับมาสู่ปกตินะครับ ในส่วนของตลาดนัดจตุจักรก็เป็นอีกหนึ่งตลาดที่กทมดูแลแต่เราได้รับสัญญาเช่าจากการรถไฟแห่งประเทศไทยโดยกรุงเทพมหานครครับจะทำในลักษณะเดียวกันคือทำหนังสือไปยังการรถไฟแห่งประเทศไทยในการขอยกเว้นค่าเช่าให้กับผู้เช่าตั้งแต่เดือนมีนาจนถึงพฤศจิกายนเป็นระยะเวลาหกเดือนนะครับซึ่งเราจะพยายามทำให้ได้และเราคาดว่าทางการรถไฟจะให้ความร่วมมือกับเราและก็ให้มีการยกเว้นค่าเช่านะครับ เรื่องที่สามครับอาจจะเป็นเรื่องที่หลายๆท่านรอฟังอยู่ก็คือเรื่องของการกำหนดเวลาเปิดสถานที่และการปิดสถานที่ ในวันนี้ครับได้มีการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อและได้มีผลสรุปว่าเราจะมีออกประกาศฉบับที่ห้าในเรื่องของการควบคุมเวลาเปิด และในการปิดสถานที่ครับโดยการควบคุมเวลาเปิดจะแบ่งสถานที่หลักเป็นสองสถานที่ เราจะอนุญาตให้เปิดตั้งแต่เวลา ศูนย์ห้า ศูนย์ห้านาฬิกาหนึ่งนาทีนะครับจนถึงเที่ยงคืน โดยสถานที่ทั้งสองสถานที่ได้แก่หนึ่งนะครับคือร้านสะดวกซื้อหรือลักษณะเดียวกันกับร้านสะดวกซื้อและซูเปอร์มาร์เก็ตผมขออนุญาตขยายความนิดเดียวครับก็คือร้านสะดวกซื้อไม่ว่าจะเป็น เซเว่นอีเลฟเว่นแฟมิลี่มาร์ทหรือว่าร้านโชห่วยทุกร้านนะครับเราขอกำหนดเวลาเปิดโดยให้เปิดตั้งแต่ตีห้าหนึ่งนาทีจนถึงเที่ยงคืนครับ ไม่ว่าจะเป็นในห้างหรือนอกห้างนะครับมีหลายท่านสงสัยเรื่องของซูเปอร์มาร์เก็ตว่าถ้าไม่ได้อยู่ในห้างจะทำการเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงได้ไหมครับก็ตามประกาศนี้คือเราจะมีการประกาศว่าต้องเปิดได้แค่ช่วงเวลาที่เราบอกนะครับตีห้าถึงเที่ยงคืนครับเป็นเวลาเปิดนะครับขอเน้นย้ำฮะ ส่วนที่สองครับก็คือร้านอาหารหรือเครื่องดื่ม ก็จะ ส่วนที่สองคือร้านอาหารหรือเครื่องดื่มที่อยู่ในคูหารถเข็นและแผงลอยก็คือจะมีการกำหนดเวลาเปิดตั้งแต่ตีห้าจนถึงเที่ยงคืนนะครับขออนุญาตขยายความครับก็คือร้านอาหารทุกประเภทไม่ว่าจะขายเพียงอาหารอย่างเดียวหรือขายเครื่องดื่มอย่างเดียวหรือขายทั้งสองอย่างแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นร้านที่อยู่ในคูหารถเข็นหรือว่าแผงลอยเราจะขอให้ทุกๆร้านเหล่านี้มีการบริการแค่ตีห้าจนถึงเที่ยงคืนนะครับตีห้าหนึ่งนาทีจนถึงเที่ยงคืนนะครับโดยทั้งสองส่วนที่ผมได้อธิบายไปเนี่ยฮะเราต้องการจำกัดเวลาเปิดเพราะว่าเราต้องการให้ช่วงเวลามีช่วงเวลาหนึ่งสำหรับโดยเฉพาะร้านที่เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงในการทำความสะอาดนะครับโดยช่วงเวลาตั้งแต่เที่ยงคืนหนึ่งนาทีจนถึงตีห้าเป็นช่วงเวลาที่ปิดขอให้ร้านเหล่านี้ทำการทำความสะอาดอย่างเคร่งครัด และก็ถูกสุขลักษณะอนามัยด้วยนะครับ ในส่วนสิ่งที่เราให้ปิดเลยอีกหนึ่งสถานที่ก็คือเรื่องของสวนสาธารณะไม่ว่าจะเป็นรัฐหรือเอกชนครับ ที่ผ่านมาเรายังได้มีการอนุโลมให้มีการเปิดสวนสาธารณะอยู่แต่ยังอย่างที่ทราบดีครับสถานการณ์ก็คงยังไม่ดีขึ้นในตอนนี้รวมถึงสวนสาธารณะบางแห่งยังเป็นสถานที่ที่ใช้ในการรวมคนได้ไม่ว่าจะเป็นการนั่งรวมกินข้าวกันหรือการทำกิจกรรม ออกกำลังกายใกล้ชิดกัน ดังนั้นกทมจึงขออนุญาตให้ปิดสถานที่เหล่านี้ก่อนนะครับ สวนสาธารณะไม่ว่าจะเป็นสวนสาธารณะที่ดูแลโดยกทมหรือจะเป็นสวนสาธารณะที่ดูแลโดยเอกชนอย่างเช่นสวนชุมชนสวนในหมู่บ้านของท่านกทมวันนี้จะมีการประกาศให้ปิดสวนเหล่านี้ก่อนนะครับ โดยประกาศทั้งหมดเราจะให้มีผลนะครับในวันพรุ่งนี้จนถึงสามสิบเมษายนนะครับ กรุงเทพมหานครเข้าใจดีนะครับว่ามาตรการที่เราได้ออกมาทั้งหมดเนี่ยมันอาจจะทำให้ท่านไม่มีความไม่สะดวก และความไม่สบายในชีวิต แต่ขอให้ทุกท่านเข้าใจว่าเราต้องลดการรวมตัวกันของคนให้ได้มากที่สุดทำให้คนอยู่บ้านมากที่สุดและขอให้ท่านให้ความร่วมมือกับเรามากที่สุดครับโดยเราจะขอให้คำมั่นสัญญากับท่านว่าเราจะทำการเยียวยาสำหรับผู้ที่รับผลกระทบให้เร็วที่สุดโดยเราจะร่วมกับทางรัฐบาลหาทางที่จะช่วยเหลือผู้ที่ต้องเดือดร้อนจากการที่เราปิดสถานที่ต่างๆให้เร็วที่สุดนะครับ และอีกสิ่งหนึ่งที่ผมจะขอให้คำมั่นสัญญาโดยผ่านโดยกทมจะให้คำมั่นสัญญาได้ก็คือทุกสถานที่ที่เราปิดนะครับเราจะมีการประเมินตลอดหากหลักฐานทางวิทยาศาสตร์และทางการแพทย์บอกว่าสถานที่เหล่านี้สามารถเปิดได้แล้วแล้วสถิติน้อยลงเราจะทำการพิจารณาเปิดให้เร็วที่สุดนะครับดังนั้นเราขอความร่วมมือให้ท่านได้โปรดเข้าใจให้ความร่วมมือและดำเนินการตามมาตรการเราด้วยครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็อยากจะฝากสั้นๆว่าเรากำลังสู้กับเชื้อโรคที่เราไม่สามารถชนะด้วยทางการแพทย์อย่างเดียวนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือเราทุกคนต้องให้ความร่วมมือกันในการที่จะออกจากบ้านให้น้อยที่สุดพบเจอผู้คนที่น้อยที่สุดโดยเฉพาะคนที่ท่านรัก และล้างมือบ่อยๆไม่เอามือประจับบริเวณใบหน้าเพื่อที่เราจะสามารถชนะวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับและขอทุกท่าน ให้ความร่วมมือกับเราเข้าใจเราและพวกเราจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับผม
ค่ะเบื้องต้นเน้นย้ำกับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะว่ามาตรการที่แถลงเรื่องของการปิดร้านสะดวกซื้อรวมถึงร้านอาหารในช่วงเวลาเที่ยงคืนถึงตีห้าเป็นมาตรการที่ดำเนินการในกรุงเทพมหานครเพราะว่าหลายๆท่านที่ติดตาม Live เอ็น บี ที ทู เอช ดี น่าจะมาติดตามในช่วงไม่ได้ติดตามช่วงต้นเพื่อป้องกันความเข้าใจผิดทีนี้ถามท่านโฆษกสักนิดนึงค่ะว่ามีคนที่สอบถามเข้ามาอย่างเช่นร้านสะดวกซื้อที่อยู่ในคอนโดมิเนียมที่ผ่านมาอาจจะปิดเปิดเป็นเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ต้องปิดด้วยไหมคะ
ปิดทั้งหมดครับร้านสะดวกซื้อทุกประเภทนะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนต้องมีการปิดในช่วงเวลาเที่ยงคืนถึงตีห้าหรือว่าเปิดในช่วงเวลา
ค่ะ
ตีห้าถึงเที่ยงคืนนะครับ
ค่ะและนอกจากเรื่องของการปิดร้านค้าปิดสวนสาธารณะปิดร้านอาหารดังกล่าวแล้วค่ะเรื่องของการเดินทางณวันนี้เราต้องยอมรับว่าในกรุงเทพมหานครเรายังเห็นการเดินทางมากและเมื่อวานนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มอบนโยบายไปว่าถ้าไม่มีทำให้ลดการเดินทางได้เนี่ยจะมีมาตรการอื่นๆเพิ่มเติมในที่ประชุมกทมเราได้หารือถึงเรื่องนี้ไหมคะ
เราเข้าใจดีถึงนโยบายของทางรัฐบาลว่าต้องการให้มีการเดินทางน้อยที่สุดดังนั้นแล้วสิ่งที่เราได้ออกมาทั้งหมดนะครับก็คือการจำกัด จุดประสงค์การเดินทางไม่ว่าจะเป็นการที่จะเดินทางไปในสถานที่ที่ไม่จำเป็นสถานที่ที่ ไม่จำเป็นในบางเวลาเราก็ดำเนินการปิดสถานที่เหล่านี้ครับแล้วก็จำกัดเวลาดังนั้นแล้ว ผมจึงขอสรุปว่าเราทำทุกวิถีทางที่จะทำให้คนเดินทางออกจากบ้านน้อยที่สุดและขอให้ท่านให้ความร่วมมือและความเข้าใจกับเราด้วยครับ
มีคำถามจากผู้สื่อข่าวประชาชาติธุรกิจนะคะที่ฝากเข้ามาถามว่ากทมได้ขอความร่วมมือไปถึงขสมกไหมคะเรื่องของการปรับเปลี่ยนเวลาให้บริการรถเมล์รถร่วมรถตู้โดยสารเนี่ยค่ะ
เราได้มีการพูดคุยกับขสมกนะครับในประเด็นนี้แต่ว่าต้องเข้าใจว่า สิ่งใดที่เราสามารถทำไปได้ก่อนกทมก็จะ ทำไปก่อนเลยอย่างเช่นเรื่องของ บี ที เอส เรื่องของการลดปริมาณผู้โดยสารในรถและการเพิ่มขบวนรถเพื่อที่จะให้คนหนาแน่นน้อยลงแต่ในส่วนนี้เรามีการพูดคุยตลอดครับแต่ผมอยากจะให้ขสมกในการอธิบายเองดีกว่าเพราะว่าทางขสมกก็ทำงานหนักในเรื่องนี้และคงจะชี้แจงได้ดีกว่าผมครับ
แล้วมาตรการที่เราไปดูตามสถานีขนส่งหรือว่าสถานที่ที่มี feeder bus ของกรุงเทพมหานครไม่ว่าจะเป็นรถตู้สายใต้ใหม่บางหว้าอันนี้จะมีการเข้าไปดูในรายละเอียดเพื่อเป็นการป้องกันความเสี่ยงหรือว่าผลกระทบยังไงบ้างคะ
รถ feeder หรือว่ารถป้อนผู้โดยสารเข้าระบบขนส่งมวลชนหลักนะครับเรามีทั้งหมดสามเส้นตอนนี้ซึ่งในรถเหล่านี้ปัญหาเรื่องความแออัดยังไม่มีนะครับและในส่วนของการทำความสะอาดเราได้มีการทำความสะอาดทุกวันและเราได้มีการจัดเจลแอลกอฮอล์ตลอดดังนั้นเราได้ดูอย่างเข้มงวดเลยครับในเรื่องของระบบขนส่งมวลชนที่อยู่ภายใต้การสังกัดการดูแลของกทมครับ
แน่นอนตอนนี้หนึ่งปัญหาที่หลายคนเจอแล้วก็มีการแจ้งมาเนี่ยนะคะแน่นอนเพราะว่าตอนนี้ร้านอาหารเราไม่ได้เปิดอีกหน่อยเนี่ยร้านสะดวกซื้อไม่ได้เปิดแต่หนึ่งสิ่งที่เราจะเห็นก็คือกลุ่มคนที่ไปรวมกลุ่มกันยกตัวอย่างอย่างเช่นถ้ามีกลุ่มวัยรุ่นซื้อสินค้าต่างๆออกมาจากร้านสะดวกซื้อเรียบร้อยแล้วแต่มานั่งตามจุดต่างๆแล้วรวมกลุ่มกันอย่างเงี้ยค่ะกทมจะเข้าไปดูแลยังไงได้หรือถ้าเกิดคนพบเห็นควรจะแจ้งที่ไหนได้คะ
ในในส่วนนี้นะครับเราเข้าใจว่าตอนนี้มีประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินซึ่งหนึ่งในมาตรการของการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินก็คือการงดการรวมตัวของคนนะครับซึ่งทางตำรวจได้ให้ การกวดขันตลอด แม้ว่าตำรวจจะไม่ได้ขึ้นกับกทมแต่เราก็ได้ทำงานร่วมกับตำรวจโดยถ้าเกิดท่านพบเจอนะครับก็ขอให้แจ้งมายังเบอร์ของตำรวจก็ได้หนึ่งเก้าหนึ่งก็ได้หรือถ้าเกิดพบเจอเจ้าหน้าที่เขตหรือเทศกิจใกล้ๆนะฮะเราก็จะพยายามเข้าไปพูดคุยก่อนที่ทางตำรวจจะมาเลยครับเราต้องให้ความร่วมมือกันในเรื่องนี้ครับ
ค่ะ ค่ะก็สามารถแจ้งที่ตำรวจได้นะคะเพื่อที่จะให้ตำรวจเข้าไปสอดส่องดูแลทีนี้มีคำถามเรื่องของสวนสาธารณะมีของรัฐและเอกชนแต่ก็มีในหมู่บ้านมีตามคอนโดต่างๆอันนี้เราเข้าไปดูแลหรือว่าควบคุมด้วยไหมคะ
ประกาศตัวนี้จะควบคุมอย่างที่ผมได้อธิบายไปว่าไม่ว่าจะเป็นสวนสาธารณะที่ดูแลโดยรัฐหรือเอกชนอย่างเช่นสวนชุมชนนะครับดูแลโดยเอกชนก็จะครอบคลุมในประกาศนี้ดังนั้นก็ต้องทำการปิดก่อนครับ
ค่ะสุดท้ายอยากให้เน้นย้ำกับคุณผู้ชมสักนิดนึงเพราะว่าหนึ่งคำถามที่เชื่อว่าท่านโฆษกก็ได้รับเยอะเหมือนกันชัตดาวน์หรือเปล่าล็อกดาวน์หรือเปล่ากรุงเทพมหานครวันสองวันนี้ต่างๆนานาที่ประชุมมีความห่วงใยยังไงแล้วทิศทางการดูแลว่าจะชัตดาวน์หรือล็อกดาวน์จริงๆแล้วมีข้อเท็จจริงยังไงคะ
เรื่องของผมขออนุญาตใช้โอกาสนี้ในการตอบเรื่องข่าวลือเมื่อวันจันทร์ก่อนนะครับว่ามีผู้ว่ากทมประชุมเรื่องของการล็อกดาวน์กรุงเทพมหานครต้องอธิบายว่าการล็อกดาวน์นะครับก็คือการที่ไม่ให้คนออกจากบ้านซึ่งกทมยังไม่มีการพูดคุยกันในเรื่องนี้เลยเพราะว่าด้วยของประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินก็ต้องคุยกับทางภาพใหญ่ของทางรัฐบาลด้วยและในส่วนที่จะมีงดคนออกจากบ้านเนี่ยครับนี่คือสิ่งที่เราทำจริงๆก็คือพยายามลดกิจกรรมนอกบ้านให้มากที่สุดแต่ขอให้ความให้คำยืนยันว่าตอนนี้เรื่องของล็อกดาวน์เรายังไม่ได้มีการออกประกาศอะไรทั้งนั้นครับแล้วก็ตัวนี้ครับพยายามจะเน้นย้ำ พี่น้องที่ยังฟังอยู่นะครับก็ขอให้เน้นว่ามันไม่ใช่การปิดร้านสะดวกซื้อเลยหรือปิดร้านอาหารเลยผมเชื่อว่าเดี๋ยวอาจจะมีการเข้าใจผิดกันดังนั้นสิ่งเหล่านี้คือเปิดเหมือนเดิมแต่ในช่วงเวลาเที่ยงคืนจนถึงตีห้าขอให้ความร่วมมือในการปิดสถานที่เหล่านี้นะครับ
ค่ะก็เรียกว่าเป็นการให้ความมั่นใจนะคะและถ้ามีปัญหาอย่างนี้สามารถสอบถามติดต่อไปได้ไหมคะว่าทางกรุงเทพมหานครตกลงแล้วมาตรการต่างๆเป็นยังไงมีช่องทางติดต่อทางกทมโดยตรงไหมคะ
ทางหนึ่งห้าห้าห้านะครับก็สามารถจะสอบถามมาได้ส่วน ไลน์ แล้วก็จะมี ไลน์ อัศวินคลายทุกข์นะครับที่เรียกว่าถ้าเกิดท่านเปิด ไลน์ ก็สามารถ add ไปที่ add ไปได้โดยการใส่ ไอ ดี ไลน์ แอด นะครับตัว แอด แล้วก็ เอ เอส ดับเบิลยู ไอ เอ็น บี เค เค ครับโดยระบบนี้จะรวมกับระบบหนึ่งห้าห้าในการที่จะแก้ปัญหาในการรับแจ้งเรื่องต่างๆแล้วก็ดำเนินการแก้ไขให้โดยเร่งด่วนครับ